ขนาดหนูมายืนต่อหน้าเลา เลาเอิ้นหนูจั่งซี้ล่ะ ยืนอยู่นี่แหม
ใช่
มันไปไหนวะ มันไปไหนวะ เขาเจ้าจนว่านั่นไง ยืนต่อหน้าน่ะว่าซั้น
ใคร อะไร
กำลังเว้าพื้นเจ้า
อะไร บ่นอะไรคุณสุ
กำลังลงอันอะไรนะคลิปวิดีโอจ้ะ
ยอดเท่าไหร่แล้ว ยอด
บ่อันเพลงอันนี้นี่ลง Facebook นี่
เพลงอะไร
เพลงนี้ล่ะถ่ายนี่กำลังโปรโมต บอสกำลังเข้ามา
บอสเล่นด้วยนะ
บอสเล่นนำบ่
แมนคิดว่าเล่นนะเห็นผู้กำกับบอกเล่นนะ
โอ้ย ดีใจค่ะ
อืมอ่ะฝากหน่อยก่อนถ่ายทำ
พี่น้องคะฝากด้วยเด้อค่ะวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ปล่อยผลงานเพลงตั๋วแฟนว่าจั่งใดจากต้นฉบับพี่สุสายใยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะ ดนตรีใหม่เฮ็ดใหม่ร้องใหม่นะคะ พี่น้องวันที่ 14 วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย ขอบคุณอ้ายแมนมณีวันนะคะ เสียสละมาเล่น MV ให้น้องนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องๆทีมงานแล้วก็ขอบคุณบอสด้วย
แล้วก็คน แล้วขอบคุณบอสด้วย
แล้วก็ขอบคุณน้องๆทีมงานนางเอกเฮานะคะมื้อนี้
อ่า
ที่มาเล่นผลงานเพลงนี้ให้พี่สุสายใยนะคะ
บอสกำลังเดินทางมานะ
อย่าลืมถ้ากดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
โอเคครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีครับ อ้ายมานั่งเฝ้า จนใจเหงาเหงาแอบหัก พบไปคัก
มันสุดแล้วเนาะเอาข้างหน้าเนาะ
ไอ้เหี้ย
น้องจึงรู้จักความจริง
เออขอโทษครับพี่
ประมาณนี้
ลอยมาจีบฟรีทั้งที่มีแฟนแล้วแอบอิง
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ล็อกแล้ว 3 2 1
เอาความนิ่งความเย็น
ก็มีเก็บภาพนิ่งหน่อยนะ
มาแกล้งมาปลอบหลอกกัน
เอาไว้ทำปกนะ โปรไฟล์
ซื้อของมาให้ ข้อความหวานหวานส่งหา เลิกงานแวะมา ได้หยังก็มาแบ่งปัน อ้ายมีแฟนแล้ว
โอเคครับ
ยังหาเรื่องแซวมาแอวใจ
สวัสดีครับนิดหน่อยครับ เตรียมตัวถ่ายครับ
กัน
เขียนมองนี่ปะ
มาอยู่กับน้องนานนานบ่สงสารแฟนอ้าย
เขียนมองนี่ปะเขียนอะไรปะ
อะไร
หรือ
อ่ะสวัสดีครับคุณสุ
สวัสดีครับผม
เป็นไงยังไม่จบเลยตอนนี้
ยังเลย
อ่าก็
ตอนนี้ก็โอเค
โอเคนะ
ไฟแสงสีเสียงได้ โอ้ดูดีถ่ายรูปมาสวยๆขอบคุณค่ะ
นะ อ่า เก็บก่อนเออ
ขอบคุณน้องใบเออร์ด้วยค่ะ นี่แหละผู้ดูแล
ทำไมเออ
อยู่เคียงข้าง
<chuckles> อ่าอ่าช่องใหญ่มาแล้วโน่นช่องใหญ่มาแล้ว
ขอบคุณน้องไบเออร์ แล้วก็น้อง
น้องโน้ต
น้องโน้ต
ผมสวยๆจาก
ทั้งผมทั้งหน้าค่ะ
และ ขาดไม่ได้ต้องขอบคุณแอดมิน
ตั้งแต่หัวจรดเท้า <chuckles>
ขอบคุณแอดมิน ขอบคุณแอดมินน้องไม้น่ารัก โปรโมทเธอเต็มที่เลยนะ
เทั้งสวยเทั้งเสียงดีค่ะเพราะฉะนั้นเพลงอัดเสียงใหม่นะคะทำดนตรีใส่ใหม่แบบ โอ้ย ฟังโหลดค่ะมื้ออื่นเช้านี้นะคะ9 โมงเช้าค่ะพี่น้องปล่อยใส่วันวาเลนไทน์เลยค่ะ วาเลนไทน์นี่ผู้ใดอัน วางแผนไว้สิตั๋วแฟนนะคะ
แม่นแล้ว
ฝากถาฟังเพลงนี้ไว้โหลดค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดคอมเมนต์ด้วยนะคะ
นี่ครับทีมงานครับแฟนคลับ
แล้วก็เพลงสาวส่ำใหญ่ใจแตกกับปล่อยไปตอนวันที่
ทีมงาน
12 นะคะ กะกระแสตอบรับก็ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ
ติดมาแรงด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ มื้ออื่นพ้อกันพี่น้อง พ้อกันเด้อ เตรียมตัวทักรัวๆเลยนะคะ จับโทรศัพท์ขึ้นมากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กัน วนไปเด้อพี่น้องผู้ละแชร์สองแชร์สามแชร์ฝาก FC สาวน้อยทุกคนอีพ่ออีแม่พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะทั้ง FC เก่าๆที่นำมาแล้วก็ FC สาวน้อยนะคะ พี่น้องก็ วันพรุ่งนี้วันวาเลนไทน์วันที่ 14 กุมภา ได้ฟังกันเต็มเพลงแท้แน่นอน สิม่วนส่ำใดนั้นมื้ออื่นพ้อกันจ้า
ขอบคุณพี่สุค่ะ
ค่ะ
ไหนพี่สุพักผ่อนก่อนค่ะ
ตอนนี้ เราท่า ทีมงานเพิ่นเราก็นั่งพักกินน้ำซะก่อน
ไม่ก็มีความหวังไงตัวแฟน
ก
ร้องเสียงออ็ดอ้อนดีมาก
หนูว่า
ร้องไม่เหมือนเดิมนะ
ไม่เหมือนเดิม
เออ ไม่เหมือนเดิมเลย
สังเกตเลย ถ้าพี่น้องไปเบิ่งต้นฉบับอันเก่ากลับมาอันนี้
อืม
ก็สิคนละอย่าง
อืม
เพราะว่าช่วงนั้นหนูร้องเพลงอะเสียงหนูก็ยังเป็นเด็กอยู่ แล้วก็เสียงแบบแก้วเสียงใสแหม เราบ่ได้ใช้งานมัน
อืม อืม
หลายมันก็สิมีแบบ
อืม
เป็นอีกเสียงหนึ่งแต่ว่า ตอนนี้เราเป็น คล้ายๆว่าเสียงแหบมหาเสน่ห์ <chuckles> บอสว่าเสียงแหบมหาเสน่ห์
เออแต่แหบจริง อืม
มันจะมีลูกแหบ ลูกหยอด ลูกเอื้อน ลูกหวานผสมผสานกันไป
ครับ
แล้วดนตรีกับได้ใจแรงดนตรีน่ะเศร้ามากๆเลย
ก็ ม
มอบีสำหรับ ผู้หญิงทุกคนที่
เออ อา
มีหัวอกเดียวกันสำหรับ
ครับ
สามีมักมาตั๋ว
อืม
<chuckles> อาจจะตั๋วหยังแหล้วเนาะมันก็ตั๋วได้หลายอย่างตั๋วมีกงมีกิ๊กก็ว่ากันไป <chuckles> อันนี้นะคะ
อืม อือฮึ ก็
ตั๋วแฟนว่าจั่งใดจึงลอยไปได้ทุกวัน นี่เห็นบ่ ตอนนี้ใน TikTok กะเปรี้ยงป้างนะคะพี่น้อง ใน TikTok กะหลาย เพิ่นออกมาเล่นกะหลาย ขอบคุณ FC ที่เอาไป cover
แล้วก็
ขอบคุณศิลปินทุกคนที่เอาไป cover นำเด้อจ้าเด้อนะคะ
แล้วก็มีอีกอย่างที่ตกค้างว่า ถ้า 1 วัน 1 ล้านวิว ใครจะแจกอะไรนะ
1 วัน 1 ล้านวิว ล้านแตก บอสบอกว่าจะแจกเสื้อ 100 ตัว
ครับ
ของตั๋วแฟนว่าจังใด สุสายใย ก็บอส 50 หนู 50
นะ
อันนี้บอสเพิ่นสุดๆ นะคะ ถือว่าบอสแบบเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับบอสด้วยนะคะ ขอบคุณบอส ขอบคุณซ้อที่ให้โอกาส แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่าน ลืมบ่ได้เลยตรงนี้นะคะ
ครับ FC ทุกท่าน
แม่นค่ะ
ทั่วประเทศทั่วโลก
แม่นค่ะ มีเพลงกอดน้องแน่นๆ เป็นผลงานเพลงหนึ่งแล้วที่พี่น้องรู้จักนะคะ แล้วก็นี่แหละผลงานเพลงหนึ่งที่มาในตอนนี้นำ อีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะ
ตอนนี้ก็เพลงสาวส่ำใหญ่ใจแตก
สาวส่ำใหญ่ใจแตกก็
200,000 กว่า
โอ้ย ขอบพระคุณค่ะ ก็
ติดมาแรง
ก็คือก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ถ้าพี่น้องยังไปเรื่อยๆ อยู่ ยอดวิวเฮาก็ขึ้นนะคะพี่น้อง
ก็ขอบคุณที่ช่วยเข้ามาดู ช่วยเชียร์
ขอบคุณค่ะ
เข้ามาดูใน YouTube สาวส่ำใหญ่ใจแตกนะครับผม ก็เป็นเพลงที่เร็ว แล้วก็เป็นเสียงแหบมหาเสน่ห์ในอีกเพลงหนึ่ง
เอา ถือว่าเป็นเวอร์ชันใหม่ก็ได้
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วดูสิ
เป็นเวอร์ชันใหม่นะคะ ก็มันก็ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นบ่หยุดก็โอเคแล้วล่ะค่ะพี่น้อง กำลังใจมา
เล็กน้อยก็ยังโอเค
มาเต็มค่ะ
ครับผม ก็ทีมงาน โอ้ กล้องทีมงานทีมนี้ก็โอเคนะ ภาพออกมาเห็นแล้วสวยมาก
พร้อมแล้วค่ะพี่มด
โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวจะต่อคลิปให้อีกสักหน่อย เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วสัมภาษณ์สุสายใย เอาคลิปนี้คือเธอคนเดียวไปเลย โอเคครับ สวัสดีครับ
พี่มดออกเด้อ